ล่นเฮ็ดไปบาดพี่น้องเอ้ย เข้าใจแล้ว แต่กี้เล่นยาก ยากปวดหัวมัวเก้าแต่กี้นั่น บาดเข้าใจแล้ว บาดอยู่ในอันนี้แล้ว เข้าในอันกฎในเกณฑ์ เข้าใน แล้วพี่เฮ็ด แล้วพี่พรเฮ็ดมื้อเช้านี่ เบิ่งมื้อเช้านี่ ก็กดตรงที่คำว่าเพิ่มเติม ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เพิ่นก็จั่งว่าอันทั้งเบิดบาด เห็นว่าทั้งคือสงสัยสิเป็นใหม่ ใหม่ๆ มื้อเช้านี่ บาดนี้เบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว เพิ่นก็จะมีคำว่าเพิ่มเติมเด้อพี่น้องคะ ที่เอามาให้เห็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง สั่งเอาก็ได้ในหั่น แต่ว่าพี่เล่นเฮ็ดไปบาดพี่น้องเอ้ย เข้าใจแล้ว แต่กี้เล่นยาก ยากปวดหัวมัวเก้าแต่กี้นั่น บาดเข้าใจแล้ว บาดอยู่ในอันนี้แล้ว เข้าในอันกฎในเกณฑ์ เข้าใน แล้วพี่เฮ็ด แล้วพี่พรเฮ็ดมื้อเช้านี่ เบิ่งมื้อเช้านี่ ก็กดตรงที่คำว่าเพิ่มเติม ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เพิ่นก็จั่งว่าอันทั้งเบิดบาด เห็นว่าทั้งเลยบาดหาเงินบนอากาศเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณในการรับชมเด้อ ให้กำลังใจกันและกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งคลิปให้จบ เบิ่งโฆษณาให้กันได้ถืกวิธีเนาะค่ะ พี่พรบ่บอกให้ฮู้ดอกว่าแล้วพี่พรสั่งหยัง สั่งของใช้ของสอย บ่ได้ไปยาก บ่ได้ไปแมคโครโลตัส บ่ได้ไปไอ้ตลาดตะลียากค่ะพี่น้อง ไปนะคะ ไปแล้วแต่บรรยากาศเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าคลื่นบ่ดีบรรยากาศบ่ค่อยดีแน่ ว่าเบิ่งฝนสิตกบ่น้อ แดดสิฮ้อนบ่น้อ บ่ต้องได้เว้าจั่งซั้น บ่ต้องคิดจั่งซั้นพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้บ่ยากพอเม็ด เฮาจิ้มเข้าไปมันก็จะเห็นเลย เพิ่นจะให้เห็นเบิดทุกรูปแบบ เบิ่งให้เห็นเบิดคุมื้อ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเอาเข้าไปเลิกๆ เด้อ ว่าเบิ่งฝนสิตกบ่น้อ แดดสิฮ้อนบ่น้อ บ่ต้องได้เว้าจั่งซั้น บ่ต้องคิดจั่งซั้นพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้บ่ยากพอเม็ด เอามาให้เห็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง สั่งเอาก็ได้ในหั่น แต่ว่าแล้วพี่เฮ็ด แล้วพี่พรเฮ็ดมื้อเช้านี่ เบิ่งมื้อเช้านี่ ก็กดตรงที่คำว่าเพิ่มเติม ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เพิ่นก็จั่งว่าอันทั้งเบิดบาด เห็นว่าทั้งว่าเบิ่งฝนสิตกบ่น้อ แดดสิฮ้อนบ่น้อ บ่ต้องได้เว้าจั่งซั้น บ่ต้องคิดจั่งซั้นพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้บ่ยากพอเม็ด ต้องการหยังแบบใด สั่งได้ในหั่นโลด บ่ได้ยากพอเม็ดเนาะพี่น้องค่ะ จะมันสบายคุมื้อเลย โอ้ย เว้าไปเว้ามาบางทีละ ห่วงหาเลยบาดหาเงินบนอากาศเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณในการรับชมเด้อ ให้กำลังใจกันและกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งคลิปให้จบ เบิ่งโฆษณาให้กันได้ถืกวิธีเนาะค่ะ เลยบาดหาเงินบนอากาศเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณในการรับชมเด้อ ให้กำลังใจกันและกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งคลิปให้จบ เบิ่งโฆษณาให้กันได้ถืกวิธีเนาะค่ะ หาวนอน นอนเว็นอยู่เด้พี่น้องเอ้ย บ่นอนบ่ได้เด้ อันอยากนอน นอนเดิกนี่ล่ะ สว เนาะ สว นอนเดิกก็ตื่น บาดนี้ก็ตื่นสวยบาดนี้ ตี 5 ลางมื้อก็ตี 5 ลางมื้อก็ตี 5 กว่า ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ไปส่งงานส่งการ นึ่งข้าวนึ่งแล้วก็จุดไข่ปลา ไปจิ้มจุดไข่ปลานำค่ะ จุดไข่ปลาแล้วเพิ่นจะเห็นเบิด บาดสายไปสายไป ไปบาดละพีพรจากประสบการณ์จากละพีพรเห็นมื้อเช้าเนาะ เคยบาดหาเงินบนอากาศเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณในการรับชมเด้อ ให้กำลังใจกันและกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งคลิปให้จบ เบิ่งโฆษณาให้กันได้ถืกวิธีเนาะค่ะ เบิดละพีพรก็กดเข้าไป เข้าไปเบิ่งบาด โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่นเบิด แม่นเบิดอโลด หม่องใดก็ได้ อยู่หม่องใดก็ได้ มาเบิดโลตัสนั่น บ่ทันอันเข้าใจคัก โอ้ ตอนนั้นก็เบิ่ง เบิ่งแล้วเพิ่นบ่คือเก่าเด้ค่ะ ตอนนั้นเพิ่นมาเพิ่นให้เห็นแล้วเพิ่นคือสงสัยสิเป็นใหม่ ใหม่ๆ มื้อเช้านี่ บาดนี้เบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว เพิ่นก็จะมีคำว่าเพิ่มเติมเด้อพี่น้องค่ะ ที่กดหัวใจแดงๆ ด้วยนะคะ ถ้าคลิปไหนมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่ สวัสดีค่ะ ต้องการหยังแบบใด สั่งได้ในหั้นโลด บ่ได้ยากพอเม็ดเนาะพี่น้องค่ะ อย่ามันสบายคู่มื้อเลย โอ้ย เว้าไปเว้ามาบางทีละ ห่วงเฮา สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า นำฮั้วนำสวนค่ะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาค่ะ บ่ได้ไปไสมาไสดอกค่ะ พี่น้องค่ะ อันละพีพรต้องการหยังแบบใด สั่งได้ในหั้นโลด บ่ได้ยากพอเม็ดเนาะพี่น้องค่ะ อย่ามันสบายคู่มื้อเลย โอ้ย เว้าไปเว้ามาบางทีละ ห่วงเฮา เฮาจิ้มเข้าไปมันก็จะเห็นเลย เพิ่นจะให้เห็นเบิดทุกรูปแบบ เบิ่งให้เห็นเบิดคู่มื้อ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเอาเข้าไปเลิกๆ เด้อ เป็นทีมแล้ว เขาเป็นบ้าน เป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วบาดนี้ รู้สึกว่า โอ้ย แยกแยะออกได้แล้วบาดนี้ สบายสบายเลยบาด สบายชิวๆ เลย หาวนอน นอนเว็นอยู่เด้พี่น้องเอ้ย บ่นอนบ่ได้เด้ อันอยากนอน นอนเดิกนี่ล่ะ สว เนาะ สว นอนเดิกก็ตื่น บาดนี้ก็ตื่นสวยบาดนี้ ไปนะคะ เป็นแล้วแต่บรรยากาศเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าคลื่นบ่ดีบรรยากาศบ่ค่อยดีเนี่ยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า นำฮั้วนำสวนค่ะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาค่ะ บ่ได้ไปไสมาไสดอกค่ะ พี่น้องค่ะ อันละพีพรอันนี้อันก็ส่งไปยากแน่อยู่ ก็แล้วก็จั่งได้ไปให้กำลังใจพี่น้อง จั่งได้ไปเบิ่งให้พี่น้อง ไปเยี่ยมบ้านพี่เยี่ยมบ้านน้องเนาะ ก็ค่อยเฮ็ดไปเฮ็ด อยากได้หยัง จิ้มเข้าไปติล่ะ เพิ่นก็ยังมีให้ตะกร้าให้เนาะ มีตะกร้ามาให้ รถเข็นมาให้ จิ้มเข้าไปติล่ะ ถิ่มลงมาใส่ตะกร้าหั่น ตี 5 ลางมื้อก็ตี 5 ลางมื้อก็ตี 5 กว่า ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ไปส่งงานส่งการ นึ่งข้าวนึ่ง จิ้มเข้าไปค่ะ ต้องจิ้มเข้าไป ต้องจิ้มเข้าไป คำว่าตกลง ตกลง เล่นเฮ็ดไปบาดพี่น้องเอ้ย เข้าใจแล้ว แต่กี้เล่นยาก ยากปวดหัวมัวเก้าแต่กี้นั่น บาดเข้าใจแล้ว บาดอยู่ในอันนี้แล้ว เข้าในอันกฎในเกณฑ์ เข้าในอันนี้ อันก็ส่งไปยากแน่อยู่ ก็แล้วก็จั่งได้ไปให้กำลังใจพี่น้อง จั่งได้ไปเบิ่งให้พี่น้อง ไปเยี่ยมบ้านพี่เยี่ยมบ้านน้องเนาะ ก็ค่อยเฮ็ดไป เฮ็ดต้องการหยังแบบใด สั่งได้ในหั้นโลด บ่ได้ยากพอเม็ดเนาะพี่น้องค่ะ จะมันสบายคู่มื้อเลย โอ้ย เว้าไปเว้ามาบางทีละ ง่วงหาวหาวนอน นอนเว็นอยู่เด้พี่น้องเอ้ย บ่นอนบ่ได้เด้ อันอยากนอน นอนเดิกนี่ล่ะ สว เนาะ สว นอนเดิกก็ตื่น บาดนี้ก็ตื่นสวยบาดนี้ เฮาจิ้มเข้าไปมันก็จะเห็นเลย เพิ่นจะให้เห็นเบิดทุกรูปแบบ เบิ่งให้เห็นเบิดคู่มื้อ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเอาเข้าไปเลิกๆ เด้อ ดีใจจะมาเว้าให้พี่น้องฟัง ว่าละพีพรเบิ่งคลิปเป็นแล้ว เป็นคักเป็นแน่ค่ะ แต่กี้ก็เบิ่งเป็นอยู่ แต่ว่าหางเบิ่งโตที่ว่าเป็นพวง <laughs> แล้วก็จุดไข่ปลา ไปจิ้มจุดไข่ปลานำค่ะ จุดไข่ปลาแล้วเพิ่นจะเห็นเบิด บาดสายไปสายไป ไปบาดละพีพรจากประสบการณ์จากละพีพรเห็นมื้อเช้าเนาะ เคยบาดหาเงินบุญอากาศเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณในการรับชมเด้อ ให้กำลังใจกันและกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งคลิปให้จบ เบิ่งโฆษณาให้กันได้ถืกวิธีเนาะค่ะ อันนี้อันก็ส่งไปยากแน่อยู่ ก็แล้วก็จั่งได้ไปให้กำลังใจพี่น้อง จั่งได้ไปเบิ่งให้พี่น้อง ไปเยี่ยมบ้านพี่เยี่ยมบ้านน้องเนาะ ก็ค่อยเฮ็ดไปเฮ็ดเลย บาดหาเงินบุญอากาศเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณในการรับชมเด้อ ให้กำลังใจกันและกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งคลิปให้จบ เบิ่งโฆษณาให้กันได้ถืกวิธีเนาะค่ะ คือสงสัยสิเป็นใหม่ ใหม่ๆ มื้อเช้านี่ บาดนี้เบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว เพิ่นก็จะมีคำว่าเพิ่มเติมเด้อพี่น้องค่ะ ที่เรื่องน้ำเนาะ นึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าว เตรียมกับข้าวกับน้ำ มันก็ส่งงาน ส่งงานก็เทื่อสิแล้วเนาะ บางเทื่ออันบรรยากาศเพิ่นไปก็คือไป เล่นเฮ็ดไปบาดพี่น้องเอ้ย เข้าใจแล้ว แต่กี้เล่นยาก ยากปวดหัวมัวเก้าแต่กี้นั่น บาดเข้าใจแล้ว บาดอยู่ในอันนี้แล้ว เข้าในอันกฎในเกณฑ์ เข้าในกดหัวใจแดงๆ ด้วยนะคะ ถ้าคลิปไหนมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะ น้ำเนาะ นึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าว เตรียมกับข้าวกับน้ำ มันก็ส่งงาน ส่งงานก็เทื่อสิแล้วเนาะ บางเทื่ออันบรรยากาศเพิ่นไปก็คือไป สงสัยสิเป็นใหม่ ใหม่ๆ มื้อเช้านี่ บาดนี้เบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว เพิ่นก็จะมีคำว่าเพิ่มเติมเด้อพี่น้องคะ ที่พี่พรบ่บอกให้ฮู้ดอกว่าละพี่พรสั่งหยัง สั่งของใช้ของสอย บ่ได้ไปยาก บ่ได้ไปแมคโครโลตัส บ่ได้ไปไอ้ตลาดตะลี่ยากค่ะพี่น้อง มาเบิดโลตัสนั่น บ่ทันอันเข้าใจคัก โอ้ ตอนนั้นก็เบิ่ง เบิ่งแล้วเพิ่นบ่คือเก่าเด้ค่ะ ตอนนั้นเพิ่นมาเพิ่นให้เห็นแล้วเพิ่นดีใจจะมาเว้าให้พี่น้องฟัง ว่าละพี่พรเบิ่งคลิปเป็นแล้ว เป็นคักเป็นแน่ค่ะ แต่กี้ก็เบิ่งเป็นอยู่ แต่ว่าหางเบิ่งโตที่ว่าเป็นพวง <laughs> เบิดแล้วพี่พรก็กดเข้าไป เข้าไปเบิ่งบาด ปุ้ย พี่น้องเอ้ย แม่นเบิด แม่นเบิดอโลด หม่องใดก็ได้ อยู่หม่องใดก็ได้ ดีใจจะมาเว้าพี่น้องฟัง ว่าละพีพรเบิ่งคลิปเป็นแล้ว เป็นคักเป็นแน่ค่ะ แต่กี้ก็เบิ่งเป็นอยู่ แต่ว่าหากเบิ่งโตที่ว่าเป็นพวง <laughs> จิ้มเข้าไปค่ะ ต้องจิ้มเข้าไป ต้องจิ้มเข้าไป คำว่าตกลง ตกลงไปนะคะ เป็นแล้วแต่บรรยากาศเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าคลื่นบ่ดี บรรยากาศบ่ค่อยดีแน่ เบิดแล้วพี่พรก็กดเข้าไป เข้าไปเบิ่งบาด ปุ้ย พี่น้องเอ้ย แม่นเบิด แม่นเบิดอโลด หม่องใดก็ได้ อยู่หม่องใดก็ได้ ว่าเบิ่งฝนสิตกบ่น้อ แดดสิฮ้อนบ่น้อ บ่ต้องได้เว้าจั่งซั้น บ่ต้องคิดจั่งซั้นพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้บ่ยาก พอเม็ด สงสัยสิเป็นใหม่ ใหม่ๆ มื้อเช้านี่ บาดนี้เบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว เพิ่นก็จะมีคำว่าเพิ่มเติมเด้อพี่น้องคะ ที่ละพีพรเฮ็ดมื้อเช้านี่ เบิ่งมื้อเช้านี่ ก็กดตรงที่คำว่าเพิ่มเติม ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เพิ่นก็จั่งว่าอันทั้งเบิดบาด เห็นว่าทั้งดีใจจะมาเว้าพี่น้องฟัง ว่าละพีพรเบิ่งคลิปเป็นแล้ว เป็นคักเป็นแน่ค่ะ แต่กี้ก็เบิ่งเป็นอยู่ แต่ว่าหากเบิ่งโตที่ว่าเป็นพวง